ชิดสนิทแน่นเหมือนเดิมเลย แน่นกว่าเดิมด้วย ไม่มีการผ่าโคม มาดูงานการประกอบโคมกันนะครับ นี่ฮะ โคมจะประกอบชิดสนิทแน่นเหมือนเดิมเลยเนี่ยครับ ตอนมาเป็นอย่างไรตอนกลับเป็นอย่างนั้นแน่นกว่าเดิมด้วย ด้านหลังจะไม่มีการผ่าโคม รอบด้านนะครับ ด้านล่างก็จะไม่มีนะครับนี่ นะครับ ทั้งรอบเลย นี่ นะครับ ทั้งรอบด้านเลย อันนี้ด้านล่างโคม จะไม่มีการผ่าโคมด้านล่าง ไม่มีการง้างแงะโคมด้านล่างแบบนี้นะฮะ ก็คือ รอบด้านถูกถอดมา เรียบร้อยทั้งสองด้านนะคือถอดโดยปกติของโคม เครื่องถอดโคมแล้วก็น้ำยาชนิดพิเศษ ที่สามารถ นำโคมออกได้ แล้วก็ตัวเครื่อง pressure คือการ ดันโคมหรือว่าการอัดโคมเข้าสู่สภาพเดิม นี่เลยนะครับ สองด้านจะให้เห็นกันชัดๆแบบนี้ ว่าไม่มีรอยผ่านะครับ นี่ Mustang นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปลอง test ทดลองไฟกันนะครับ